สวัสดีครับ ก็มาต่อใน EP ที่ ยี่สิบหก นะครับ คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมาสอนการทำอ่าช่างแก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าสิทธิ์ของ Worker ก็คือจัดการช่างอยู่นะครับ หลังจากที่เราได้ทำแจ้งซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เราจะมาทำข้อมูลส่วนตัวนะครับ เมนูด้านล่างนะครับ โอเคครับผมไปที่งานของเรานะครับ folder worker นะครับ อ่าไฟล์ที่ชื่อว่า menu.php นะครับ ตรงนี้เลื่อนลงมานะครับ อ่าจะเห็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ ที่บอกว่า employee underscore profile นะครับ ตรงนี้เราจะเอาต้นแบบมาจากโฟลเดอร์ employee นะครับ เห็น employee underscore profile นะครับ เราให้ไปที่ไฟล์แล้วก็กด save as นะครับ เปลี่ยนให้เป็นคำว่า worker underscore profile นะครับ แล้วก็ไว้ที่โฟลเดอร์ worker นั่นเอง พอกด save มาแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนไปแก้ด้วยนะครับ ในไฟล์ที่เป็นเมนูนะครับผม ลิงก์ให้มันถูกนะครับ ตรงนี้เป็นจาก employee เป็นคำว่า worker นะครับ แล้วก็ไฟล์ที่ชื่อว่า worker นะครับ ให้เปลี่ยนด้วยนะครับผม ตรงนี้เมนูเท่ากับ worker underscore profile นะครับ แล้วก็ในไฟล์ worker นะครับ ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นเหมือนกันนะครับ กด save ไปนะครับ ลองไป refresh หน้าระบบนะครับ คลิกไปที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าโล่งๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาทำต่อนะครับอ่าอย่าลืมมาเปลี่ยนในตรงนี้ด้วยนะครับ Sweet Alert ของเรานะครับ ให้เป็นคำว่า worker underscore profile นะครับ ตรงนี้ให้ทำเหมือนกันทุกอันเลย โอเคครับผม ต่อมานะครับ ให้ทุกคนไปที่อ่า employee underscore profile list นะครับ ตรงนี้ในโฟลเดอร์ employee save as มาเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ไปที่อ่าโฟลเดอร์ worker นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับ ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นคำว่า worker underscore profile underscore list php นะครับ โอเค แล้วเราก็จะมาแก้ในที่ worker ด้วยนะครับ ตรงนี้ worker profile นะครับ จะเห็น employee profile list อยู่ เปลี่ยนเป็น worker profile list แล้วก็กด save แบบนี้นะครับ ไป refresh หน้าระบบก็จะได้หน้าตามาแบบนี้นะครับ พอเรากดบันทึกข้อมูลอาจะเห็นว่า URL ไปที่ employee profile db อ่า เรากดกลับมาก่อน เดี๋ยวเราจะไปทำในที่ profile list นะครับ ตรงนี้ จะเห็นด้านบนนะครับ จะมีบอกว่า form action เท่ากับ employee profile db นะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนเปลี่ยนเป็นคำว่า worker profile db นะครับ แล้วเราจะเอาไฟล์นี้มาจากไหนนะครับ ก็ข้างบนเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ employee profile db นะครับ กด save as นะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็น worker นั่นเอง อ่า โอเค แล้วก็โฟลเดอร์ worker นะครับ อย่าลืมนะครับ เซฟให้ถูกโฟลเดอร์ด้วยนะครับผม เพราะว่าถ้าเซฟไม่ถูกมันก็จะหาไฟล์ไม่เจอนั่นเองนะครับ โอเค พอได้มาแบบนี้แล้วนะครับผม อ่า มันจะทำการอัปเดตไปตาราง tbl login นะครับ user id username password uname แล้วก็ u last name นะครับ แล้วก็เบอร์โทรอีเมล where ด้วย user id นะครับ พอทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ Windows location ไปที่ employee profile ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ เป็น worker underscore profile นะครับ ตรงนี้ โอเคครับผม พอกด save นะครับ เรามาลอง refresh ดูนะครับ โอเค ผมลองเปลี่ยน username เป็น worker ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ อ่าหนึ่งสี่ตัวนะครับ ทั้ง password ด้วยนะครับผม แล้วก็กดบันทึกข้อมูลส่วนตัว อ่า โอเค เดี๋ยวผมไปออกเข้าสู่ระบบนะครับ worker ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็กด login จะเห็นว่า username หรือว่า password ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะเราได้เปลี่ยนไปแล้ว แล้วเรามาลอง หนึ่ง สี่ ตัวเหมือนกันนะครับผม แล้วก็กด login อ่า จะได้เข้ามาเรียบร้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็เราไปแก้กลับให้มันเป็นเหมือนเดิมนะครับ แก้ไขนะครับผม โอเคครับ ในส่วนของช่างนะครับ ผมก็จะมาสอนเพียงเท่านี้นะครับ แต่คลิปต่อไปก็จะใกล้จบคอร์สของสอนทำระบบแจ้งซ่อมขนาดเล็กแล้วนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะไปฝั่งของแอดมินดูตารางงานแจ้งซ่อมนะครับ ที่เราได้ทำไว้นะครับ ปกติเราจะมีแอดมินก็คือส่วนของที่จะส่งมอบงานนะครับ ก็คือเวลาเราเลือกช่างนะครับ ตรงนี้เราจะเลือกช่างนะครับ แต่เราจะมาทำในปุ่มของตารางงานนะครับ เพราะตอนนี้เรายังไม่ได้ทำนะครับ เราจะมาเช็คว่าหาช่างคนไหนติดงานอะไรอยู่แล้ว แล้วก็ทำไปแล้วกี่งานหรือว่าเสร็จแล้วกี่งานหรือว่ารอกี่งานนั่นเองนะครับผม ส่วนแดชบอร์ดนะครับ เดี๋ยวอ่าผมอาจจะยังไม่ได้สอนนะครับ เพราะว่าจะจบคอร์สก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเป็นพัฒนาเป็นตัวเต็มนะครับ อ่า อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ คนที่ซื้อคอร์ส v หนึ่ง ไปนะครับ ก็จะได้สิทธิพิเศษ อ่า ซื้อถูกกว่าระบบตัวเต็มจากคนที่ไม่ได้ซื้อคอร์สนะครับ อาจจะเป็นราคาแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับ เพราะว่าจะซื้อตัวเต็มนะครับ เพราะว่าผมจะต้องทำอ่าในส่วนของอ่าดูงานแจ้งซ่อมว่าจะแยกทั้งสถานะว่าอันไหนก็คือรอดำเนินการก็แยกไปเลย แล้วก็กำลังดำเนินการก็แยกไปเลย จะไม่รวมแบบนี้นะครับ เราก็จะทำเป็นปุ่มปุ่มปุ่มไปนะครับ ซึ่งมันเยอะมากนะครับผม ผมอาจจะสอนไม่ไหวนะครับ แต่คนที่เขาไม่ได้ซื้อคอร์สอ่าแจ้งซ่อม v หนึ่ง นะครับ อาจจะซื้อตัวเต็มประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็คือได้ทั้งตัวเต็มทั้งหมดเลย โดยไม่ต้องดูคลิปนะครับผม ได้source code แล้วก็ฐานข้อมูลไปเลยนะครับผม ครับ คลิปนี้ผมก็จะมาประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้ด้วยนะครับ แล้วก็สอนเพียงเท่านี้ก่อน ฝากติดตามงานผลงานของ devtai.com ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปต่อไปนะครับ จะมาพาทำแอดมินแล้วครับผม ครับ สวัสดีครับ